สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์สุภาษิตบท22ข้อ11นะครับ ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเพื่อนที่น่าปรารถนาในพระคัมภีร์1971ได้กล่าวไว้ว่าบุคคลที่รักใจบริสุทธิ์และวาจาของเขามีกรุณาคุณจะได้พระราชาเป็นมิตร พระคัมภีร์ฉบับอมตะธรรมบอกว่าผู้ที่รักจิตใจอันบริสุทธิ์และมีวาจาอ่อนโยนจะได้มิตรเป็นมิตรกับกษัตริย์ นะฮะในตอนนี้ได้พูดถึงเพื่อนที่น่าปรารถนาต้องเป็นเพื่อนที่มีลักษณะ2ประการครับ1คือใจของเขาบริสุทธิ์พระคัมภีร์บอกว่าบุคคลที่รักคำว่ารักคำนี้นะครับใช้คำแรกในพระคัมภีร์ปฐมกาลบท22ข้อ2พูดถึงอับราฮัมนั้นรักต่ออิสอัคซึ่งเป็นลูกนะครับในครั้งที่2ใช้บทที่24ข้อ67พูดถึงความรักของอิสอัคที่มีต่อเรเบคาดังนั้นเองเมื่อเราพูดถึงคนที่รักใจบริสุทธิ์เนี่ยนะครับบุคคลที่รักใจบริสุทธิ์หมายถึงชีวิตเขามีความผูกพันกับความบริสุทธิ์นะฮะเขามีความผูกพันและมีชีวิตที่อยู่ใกล้ชิดกับความบริสุทธิ์ นะฮะคำว่าบริสุทธิ์เนี่ยนะครับในภาษาไทยก็ใช้แค่ว่าบริสุทธิ์แต่ในภาษาฮีบรูนั้นน่าสนใจมากคำคำนี้นะครับใช้คำว่า ทาฮอและเทชฮอติดกันเลยนะครับสองคำบริสุทธิ์แล้วก็บริสุทธิ์นะฮะบริสุทธิ์ในที่นี้ก็คือเป็นการบริสุทธิ์ ทั้งด้านร่างกาย ด้านพิธีกรรมด้านความประพฤติ นะฮะแล้วก็ใช้คำว่าความบริสุทธิ์ดังนั้นเองหมายความว่าพระคัมภีร์เน้นคำคำนี้มาก จะสังเกตว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระเจ้าต้องการคนที่ใจบริสุทธิ์และพระคัมภีร์บอกว่าคนที่มีใจบริสุทธิ์เขาก็จะได้พระราชาเป็นมิตรคำว่าบริสุทธิ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่แต่งตัวสะอาดหรือ เป็นคนเคร่งศีลธรรมแต่ก็ต้องหมายความว่าชีวิตของเขาใจของเขาจริงใจงดงามออกมาภายนอกความคิดของเขาดีนะฮะ แล้วก็การกระทำของเขาก็ออกมาดีผมยกตัวอย่างในพระคัมภีร์เรื่องของคนคนหนึ่งครับที่เป็นสหายของกษัตริย์ดาวิดคนนี้ชื่อว่าหุชัยเนี่ยนะครับ รู้ว่าดาวิดกำลังลำบากเนื่องจากหนีอับซาโลมและอับซาโลมกำลังตามไล่ล่าและหุชัยได้อาสาตัวเองครับที่จะไป เพื่อจะเป็นให้คำปรึกษาของอับซาโลมนั้นผิดพลาดเพื่อจะไม่ได้ตามดาวิด หุชัยมีใจบริสุทธิ์ ไม่ได้เอาตัวเองเป็นหลัก มีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนนี่คือสิ่งที่เพื่อนทั้งหลายปรารถนาแม้กษัตริย์ดาวิดเองก็ปรารถนาสิ่งนั้นเพราะออกมาจากใจที่บริสุทธิ์นะครับอันที่สองคือคำพูดที่อ่อนโยนแน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยนะครับชอบคนใจบริสุทธิ์แต่บางคนบริสุทธิ์ใจนะครับแต่ปากเสีย นะครับเราต้องรู้ว่าบางคนบริสุทธิ์ใจแต่ปากเสีย จะพูดว่าปากสุนัขก็หนักไปนะฮะดังนั้นเองเนี่ยนะครับบางคนเป็นมีคำพูดที่ชอบเหน็บแนมตลอดเวลาทั้งที่บริสุทธิ์ใจนะครับเป็นคนเป็นห่วงเพื่อนแต่เหน็บแนมตลอดเวลาไม่มีใครชอบแบบนี้หรอกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีอำนาจกว่าเราไม่มีคนที่มีอำนาจคนไหนชอบคนที่ เรียกว่าพูดเหน็บแนมตลอดเวลาเราก็ไม่ชอบใช่ไหมครับในพระคัมภีร์1971บอกว่า คนที่มี วาจาของเขามีกรุณาคุณ ในฉบับอมตะธรรมใช้คำว่ามีวาจาอ่อนโยนนะครับกรุณาคุณหมายความว่าอย่างไรครับคำพูดของเขาเห็นอกเห็นใจคำพูดของเขานั้นเป็นคำอ่อนโยนอ่อนสุภาพสองคำนี้แยกกันไม่ได้นะครับในพระคัมภีร์โคโลสีบท4ข้อ6บอกว่าจงให้ถ้อยคำของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณปรุงด้วยเกลือให้มีรสนะครับหมายความว่า เรา ต้องการคนที่เป็นเพื่อนที่มีความบริสุทธิ์ใจจริงใจและขณะเดียวกันก็อ่อนโยนกับเรานะครับพูดด้วยความรักวันนี้ครับเราต้องการเพื่อนแบบนี้ถามตัวเองครับเราเป็นเพื่อนแบบนี้ไหมเราจริงใจกับคนอื่นไหมและเราอ่อนโยนกับเขาไหมนะครับถ้าไม่มีวันนี้กลับใจกับเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับฝึกฝนตัวเองจริงใจและอ่อนโยนเสมอขอบใจพรครับ